สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ Trip Talk by Ebi Tabi ค่ะ สำหรับวันนี้เป็น อี พี ที่ ห้าสิบห้า นะคะ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เป็น อี พี ที่ Pop up ขึ้นมาจาก Hot News จริงๆนะคะ ที่เอ่อเกิดขึ้นมาในช่วงนี้เลยนะคะ เพราะว่ามีข่าวประกาศออกมาเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนนี้เองนะคะ ทำให้ช็อกนักท่องเที่ยวชาวไทย แล้วก็ชาวต่างชาติไปค่อนข้างจะเยอะทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักท่องเที่ยวสายตะวันตกเนี่ยค่ะ เขาก็จะพึ่งพาตัว JR Pass เป็นอย่างมากเลยทีเดียว ในเมืองไทยเองก็มีการกล่าวถึง JR Pass อยู่บ่อยครั้งนะคะ ทำให้จริงๆแล้วตั้งใจจะพูดเรื่อง JR Pass อยู่แล้ว แต่ยังไม่ได้จังหวะสักทีนะคะ ว่าจะคุยกันเรื่อง JR Pass ที่เป็น Pass ใหญ่ แล้วก็ JR Pass ที่เป็น Pass เล็กๆของภูมิภาคแต่ละภูมิภาคด้วยนะคะแต่บังเอิญบังเอิญว่าข่าวนี้ดัน pop up ขึ้นมาซะก่อน ก็เลยต้องเอาข่าวนี้มาแทรกก่อนเลยค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อการขึ้นราคาของ JR Pass นะคะ เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ JR Group เนี่ย ประกาศ ออกสื่อเลยนะคะ Official เลยว่าตัว JR Pass ตัวใหญ่นะคะ จะมีการขึ้นราคา จากที่ขายกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะคะ จะขึ้นราคาตอนช่วงประมาณเดือนตุลาคมปีนี้ก็คือเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงปีนี้ ซึ่งเป็นช่วงที่พีคของญี่ปุ่นอีกอีกเอ่ออีกเดือนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะเอ่อวันที่ที่เขาจะขึ้นราคาเนี่ยยังไม่บอกนะคะ บอกแค่ว่าประมาณเอ่อเดือนตุลาคมนะคะ จะขึ้นราคา แล้วก็ขึ้นราคานี่ไม่ใช่ขึ้นไม่ใช่ขึ้นนิดหน่อยนะคะ ขึ้นไปถึง เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ปกติแล้วตัว JR ใหญ่นะคะ จะมีอยู่สองประเภทก็คือเป็น ประเภท ที่นั่งปกติกับที่นั่ง วี ไอ พี นะคะ ซึ่งเขาจะเรียกว่าเป็น regular กับตัว Green Car นะคะ ทีนี้สองตัวนี้มันจะต่างกันนะคะ มันจะมีตั้งแต่ เจ็ด วัน สิบสี่ วัน ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ แล้วก็ ตัว Green Car ก็จะเป็น เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด เหมือนกันนะคะ โดยที่ เจ็ด วันแบบที่เป็นธรรมดา regular เนี่ย ราคาเดิมจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ เมื่อขึ้นราคาแล้ว ตัว เจ็ด วัน regular จะกลายเป็น ห้าหมื่น เยนนะคะ ห้าหมื่น เยนถ้วนๆ กลมๆเลยค่ะ แล้วก็สำหรับ สิบสี่ วันตั๋วธรรมดานะคะ จาก สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ เยนนะคะ ปัจจุบันนี้จะกลายเป็น แปดหมื่น เยน แปดหมื่น เยนกลมๆเลยค่ะ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ จากเดิมจากปัจจุบันนี้ที่ หกหมื่ สี่ร้อยห้าสิบ เยนนะคะ จะขึ้นราคาเป็น หนึ่งแสน เยนถ้วนๆนะคะสำหรับ Green Car นะคะ เจ็ด วันจากเดิม สามหมื่นเก้าพันหกร้อย เยน จะขึ้นเป็น เจ็ดหมื่น เยนนะคะ ก็แพงกว่า Regular ไป สองหมื่น เยนนะคะ Green Car สิบสี่ วันนะคะ เดิมคือ หกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ เยน จะกลายเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เยน นะคะ แล้วก็ Green Car ยี่สิบเอ็ด วัน จากปัจจุบันนี้เนี่ยขายอยู่ที่ แปดหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบ เยนนะคะ ราคาใหม่จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น เยนนะคะ ถึงแม้ว่าตัวราคาจะขึ้นไปตามที่บอกนะคะ คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะคะ แล้วแต่ แล้วแต่อันนะคะ แล้วแต่ แล้วแต่ประเภทตั๋วเนี่ย แต่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าๆเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ยังใช้โนโซมิกับมิซูโฮะไม่ได้อยู่ดีนะคะ ถ้าจะใช้มิซูโฮะกับโนโซมิเนี่ยต้องจ่ายตังค์เพิ่ม ต้องซื้อตั๋วเพิ่มนะคะ ซึ่งไม่ได้บอกว่าเพิ่มเท่าไหร่นะคะ เพราะเดี๋ยวเขาจะประกาศอีกทีนึง ตอนนี้ประกาศมาให้คนตกใจไปก่อน แล้วก็เตรียมไปเที่ยวไปก่อนนะคะ ว่าถ้าเกิดเที่ยวก่อนหน้านั้น ก่อนหน้าตุลาคมนะคะ ก็ยังได้ราคาเดิมอยู่นะคะ ซึ่งตัว ราคาที่เพิ่มขึ้นอันเนี้ยก็ทำให้ตัว เอ่อ เจ อาร์ Pass อาจจะได้รับความนิยมน้อยลงนะคะ เพราะว่าการที่จะเดินทางแล้วจะคุ้มค่า ตั๋วเหมาขนาดนี้นี่มันค่อนข้างจะ คงจะไม่ ไม่ ไม่กี่คนนะคะที่จะวางแผนในการเที่ยวแบบ แบบที่ต้องใช้ชินคันเซ็นเยอะๆ แล้วก็ ภายในระยะเวลาแค่เจ็ดหรือว่า สิบสี่ วันหรือ ยี่สิบเอ็ด วัน ซึ่งมัน มันผิดธรรมชาติของการเที่ยวนะคะ คงไม่มีใครเที่ยวอัดขนาดนั้น โดยที่ปัจจุบันนี้เนี่ยราคาสมมุติว่าเขาเตีย เขาตี เอ่อ เขา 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 เขาจัดมาเป็นตุ๊กตาให้ดูนะคะว่า ราคาชินคันเซ็น เอ่อ ตั๋วไปกลับระหว่างโตเกียวกับฟุกุโอกะนะคะ ซึ่งเป็นระยะทางที่ไกลมากนะคะ จากโตเกียวไปคิวชูเนี่ย ปกติเนี่ยจะ เอ่อ จะจะต้องจ่ายค่าตั๋วปกติอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน เยนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เอ่อ กว่าจะ คือจะต้องเดินทางประมาณอย่างเงี้ย ถึงจะ ถึงจะคุ้มสำหรับ สำหรับการซื้อ เจ อาร์ Pass หนึ่งใบ หนึ่งใบแบบต่ำสุดนะคะ คือ เจ็ด วันแบบ regular เนี่ยก็คือ ห้าหมื่น เยนนะคะ ก็คือราคาก็ประมาณ ประมาณตั๋วไปกลับ เอ่อ โตเกียวฟุกุโอกะไปกลับเนี่ยถึงจะคุ้มนะคะ ซึ่ง ซึ่งมัน มัน มัน มันโหดมากสำหรับ สำหรับ เอ่อ สำหรับการวางแผนการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็เขามองว่ามันโอกาสที่มันจะคุ้ม เอ่อ คุ้มค่าตั๋วเหมาเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อย เพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะทำให้ เอ่อ ตัว เจ อาร์ Pass ใหญ่เนี่ยจะได้รับความนิยมน้อยลง แต่ในทางกลับกันนะคะ ใน เจ อาร์ ที่เป็น เจ อาร์ ภูมิภาคเนี่ยอาจจะได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วค่ะตัว เจ อาร์ หลายๆคนบางที หลายๆคนเวลา plan การท่องเที่ยวไปญี่ปุ่นมักจะมาถามเหมือนกันนะคะมาถามตัวเองว่า จะซื้อ เจ อาร์ Pass คุ้มไหม ทุกครั้งที่ที่คิดไปคิดมาแล้วก็แนะนำเข้าไปเนี่ยมองทีไรก็ไม่ค่อยจะคุ้มอะค่ะที่จะซื้อ เจ อาร์ Pass เพราะว่าธรรมชาติของการท่องเที่ยวมัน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 ไม่ค่อยมันไม่ค่อยเหมาะกับแผนการท่องเที่ยวของเราเท่าไหร่แม้กระทั่งตัวเองเนี่ยยังไม่เคยใช้ตัว เจ อาร์ Pass ใหญ่เลยนะคะใช้เนี่ยใช้ เจ อาร์ Pass ตัวเล็กเนี่ยใช้มาหลายตัวนะคะแล้วก็คิดว่าเวลาที่เราจะเที่ยวเราจะเที่ยวเนี่ยเราจะวางแผนเที่ยวเนี่ย ถ้าเราไปมองตัว เจ อาร์ ภูมิภาคเนี่ย เราจะได้ได้อะไรที่มันที่มันตอบโจทย์ในการเที่ยวในภูมิภาคนั้นมากกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ใน เจ อาร์ ภูมิภาคหรือ เจ อาร์ เล็กนะคะเราจะเรียกมันว่า เจ อาร์ ใหญ่กับ เจ อาร์ เล็ก ตัว เจ อาร์ เล็กเนี่ยมันยังมีตัว บางตัวเนี่ยมันยังไม่ cover ในตัวรถไฟท้องถิ่นได้อีกด้วยนะคะซึ่งอันนั้นเป็นเป็นเป็น plus เป็นบวกตัวใหญ่ๆเลยที่ เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวอย่างเรานะคะก็ เขาในวันนี้เนี่ยข้อมูลเนี่ยเอามาจาก japan guide dot com นะคะเป็นเป็นเป็นเว็บไซต์เจ้าประจำที่เขาอัปเดตเนื้อหาค่อนข้างจะดีจะเห็นได้ว่าอย่าง ข่าวตัวเนี้ย เจ อาร์ เพิ่งประกาศเมื่อวันที่สิบสี่เมษายนนี้เองตัวเว็บไซต์ตัวนี้ก็อัพข้อมูลตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะคะให้เป็นให้ให้เป็นสำหรับข้อมูลการท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะซึ่งอย่างที่เรียนไปแล้วว่าในเว็บนี้ค่อนข้างจะมีข้อมูลที่หลากหลายแล้วก็เชื่อถือได้นะคะในเว็บไซต์นี้เขาก็บอกเลยบอกว่า ถ้า เจ อาร์ ใหญ่ขึ้นราคาขนาดนี้เนี่ยเขาก็ในตัวเว็บไซต์เองเขาบอกว่าท่าทางว่าตัว เจ อาร์ เล็กเนี่ยจะได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นนะคะอย่างเช่น พวก โฮคุริคุ Arc Pass นะคะหรือไม่ก็เป็น เจ อาร์ West All Area Pass นะคะพวกเนี้ยก็จะได้รับความนิยมมากขึ้นนะคะไอเดิมเนี่ยนิยมอยู่แล้วนะคะแล้วยิ่งพอ เจ อาร์ ใหญ่มาขึ้นราคาแบบนี้เนี่ยขึ้นราคาที เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะคะมันก็ทำให้ตัวตัว เจ อาร์ Regional หรือ เจ อาร์ เล็กของภูมิภาคเนี่ยอาจจะยิ่งได้รับความนิยมมากขึ้นไปอีกนะคะแต่ก็ไม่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  ไม่แน่ใจว่าเหตุผลในการขึ้นราคาคืออะไรนะคะแต่ก็ค่อนข้างจะเป็นที่แน่นอนแล้วแล้วก็เป็นข่าวที่ยืนยันแล้วว่าตุลาคมปีนี้ขึ้นราคาแน่นอนนะคะออพอราคาของตัว เจ อาร์ ใหญ่ขึ้นราคาขนาดนี้เนี่ย ทางเว็บไซต์ japan guide dot com เองก็บอกว่า ดีไม่ดีเนี่ยบางทีราคาตั๋วเครื่องบินภายในประเทศระหว่างเมืองที่ไกลๆเนี่ยอาจจะ ได้รับได้รับความ นิยมมากขึ้นกว่าเดิมจากเดิมที่คนอาจจะมองชินคันเซ็นหรือว่ามอง เจ อาร์ Pass เป็น choice ในการที่เดินทางแบบ ค่อนข้างจะแบบ เยอะหน่อยสำหรับการเดินทางข้ามภูมิภาคนะคะซึ่งมันจะคุ้มก็ต่อเมื่อเดินทางไกลๆหลายๆเที่ยวนะคะแต่ถ้ามันแพงขนาดนี้ บางทีคนอาจจะหันไปมอง แม้กระทั่งการเดินทางโดยรถไฟเอ๊ะเดินทางเดินทางโดยเครื่องบินแทนก็ได้นะคะตัวนี้ก็เป็นข้อมูลใหม่เลยค่ะล่าสุดที่นำมาฝากกันนะคะอาจจะเป็นเอ่อเป็นเป็น อี พี ที่สั้นนิดนึงแต่ว่าเป็นข้อมูลอัปเดตที่เอ่อ hot news จริงๆแล้วก็ฮอตมากในสังคมเมืองไทยนะคะที่ชื่นชอบประเทศญี่ปุ่นนะคะวันนี้สองสามวันนี้เป็น Talk of the Town จริงๆนะคะก็ฝากไว้ค่ะสำหรับข้อมูลนะคะที่นำมาฝากกันนะคะแล้วก็ยังมีแพลนที่จะพูดเรื่อง เจ อาร์ Pass อยู่นะคะลองติดตามในตอนต่อไปเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เจ อาร์ Pass ที่เป็น Pass เล็ก Pass ภูมิภาคค่ะตัวนี้ เป็นอะไรที่เหมาะนะคะสำหรับการเที่ยวในโซนใดโซนหนึ่งนะคะแล้วก็ใช้ได้ทั้ง รถไฟท้องถิ่นรถไฟชินคันเซ็นก็ได้นะคะฝากไว้ค่ะสำหรับวันนี้คงเป็นข้อมูลประมาณนี้นะคะพบกันอีกครั้งในคราวหน้าค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ